กินเป็นไงบ้าง
เฮ้ยกลิ่นเหมือนชามะนาวมากๆอ่ะ สวัสดีค่ะเมจินะคะ เมื่อเช้านะคะเมย์ก็ไปเจอเมนูหนึ่งมาคืนนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรนะ แต่ว่าเห็นมันเขียนว่าเป็น Honey Lemon Preserve Lemon ดองอยู่ในน้ำผึ้งนะคะ ซึ่งเมย์รู้สึกว่ามันน่ากินมากๆเลยทุกคน ไม่รู้มีใครคิดเหมือนเมย์ไหม หรือเมย์ชอบอะไรที่มันแบบสีเหลืองๆอะไรอย่างนี้คนเดียวปะซึ่งมันก็เป็นเหมือนอีกวิธีของการถนอมอาหารเลยนะคะทำให้เราสามารถแบบคงรูปเลมอนไว้ในแบบไม่เน่าไม่เสียได้นานขึ้นนะคะ สามารถเอาไปทำเมนูอื่นต่อได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นทำเป็นน้ำผึ้งมะนาว ใส่โซดา ใส่โค้กใส่กาแฟอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าจะกินเปล่าๆก็ได้ด้วยนะคะ เมย์ก็เลยคิดว่าวันนี้เราจะมาทำเมนูนี้กันนะคะ แต่วันนี้นะคะกระซิบให้ว่าเราจะไปทำที่ครัวใหม่ของเมย์กันนะคะ ไม่ใช่ครัวใหม่หรอกก็เป็นครัวชั่วคราวนั่นแหละ เราจะไม่นั่งทำที่โต๊ะแล้วนะคะ เอ้ยแต่ตรงนั้นก็มีโต๊ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์กันก่อนแล้วก็ไปทำกันเลยนะคะเฮ้ย ทุกคนคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในครัวชั่วคราวของเรานะคะ เมื่อกี้นะคะที่เมย์ไปซื้อมาก็จะมีส้ม เมย์ซื้อมาทั้งหมด3ลูกเลย เมย์ก็จะเอามาลองดองด้วยว่ามันจะเป็นยังไง เพราะปกติส่วนมากจะไม่ค่อยเห็นใครเอามาส้มมาดองนะ แต่เมย์คิดว่าน่าจะอร่อย เราก็มีเลมอนนะคะ ทั้งหมด4ลูกนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยใครจะใช้เป็นมะนาวเขียวๆก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าใช้เป็นเลมอนนะมันก็จะได้กลิ่นที่หอมกว่า แล้วก็มีสีสันน่าทานมากกว่านะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งนะคะ ใช้เยอะๆเลย ไม่รู้ว่าต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะ แต่ว่าซื้อมาเผื่อไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ในขวดโหลอันนี้ ขวดโหล2อันน่ารักมากเลย ได้ใช้สักที <laughs> ก่อนอื่นเลยต้องไปทำความสะอาดน้องส้มกับน้องเลมอนให้ดีก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะดองไปทั้งเปลือกเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันสะอาดมากที่สุดนะคะ ไปก็เราต้องล้างให้แบบสะอาดมากๆนะขัดตรงเปลือกเยอะๆ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีสารเคมีนะ โอเคทุกคนนี่ก็คือที่เราไปล้างมาเรียบร้อยนะคะ ล้างมาทั้งหมด3รอบเลยต่อมาเราก็จะหั่นให้เป็นแว่นนะคะ เราต้องเอาหัวกับท้ายออกก่อนนะ เพราะว่าหัวกับท้ายอะมันจะมีส่วนเปลือกอยู่ เห็นปะมันยังเหลืออยู่แบบนี้ ต้องหั่นออกอีก ไปเสียดายค่ะ นี่ก็เอานี้ออกไปเลย แล้วก็ตรงท้ายอีก หั่นไม่หนาไม่บางไปนะคะทุกคน นี่ หั่นความหนาประมาณนี้นะคะ คือถ้าบางไปอ่ะมันก็จะยุ่ย แต่ว่าถ้าหนาไปอ่ะมันก็จะขมนะคะแบบกินไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้เป็นส้มนะคะ แต่ส้มมันเนี้ยที่เมย์ซื้อมา มันจะเป็นส้มที่ค่อนข้างจะเปลือกหนานิดนึงนะ ซึ่งเมย์ไม่รู้ว่าจะสามารถกินได้ไหม แต่คิดว่าถ้าดองไปหลายๆวันน่าจะยุ่ย อันนี้ก็ต้องหั่นตรงหัวท้ายเหมือนกันนะคะ ทุกคนดูดิเห็นปะเปลือกมันหนากว่าส้มปกติเยอะเลยอะแต่ความหนามันก็จะพอๆกับเจ้าตัวนี้เลยนะ แสดงว่าถ้าดองออกมาแล้วก็น่าจะพอๆกัน
ว้าว
นี่สวยมาก ดูดิแต่ว่าเป็นลายสวยมาก อันนี้ต้องดีแน่นอน <gasps>
Energy เยอะอุ้ยชิ้นเบลเลอร์เลย
มากเฮ้ยหอมมา <laughs> น่ารักอ่ะน่ารัก
คือความหวานมันแบบ
เป็นส้มลายเม็ดนะคะทุกคนดูดิไม่มีเม็ดเลยแต่ว่าของเลมอนนะคะมันจะมีเม็ดอยู่เห็นไหมเราต้องแกะออกด้วยนะไม่งั้นเราจะกินเม็ดเข้าไปนะคะนี่ก็ต้องแกะออก ทุกคนเดี๋ยวเมย์จะไปทำให้เสร็จนะคะเพราะว่ามันน่าจะใช้เวลานานนิดนึงนะคะ
โอเค
A few minutes later.
ทุกคนหันมาแล้วก็คือน้องเป็นแบบนี้เว้ยน้องไม่สวยอ่ะนี่หันไปหันมาจะครึ่งลูกอะนะไม่ใช่ว่ะน้องเป็นอย่างนี้จริงๆน้องเป็นอะไรน้องกินได้ปะเนี่ยแต่ว่าคิดว่ากินได้โอเคทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนต่อมานะก็ง่ายมากๆเลยค่ะแค่เอาน้องส้มกับน้องเลมอนเนี่ยใส่เข้าไปในขวดโหลแบบนี้นะคะใครจะใช้เป็นขวดโหลหรือว่าเป็นกล่อง
น้องเป็นเอเลี่ยน อุ้ย
box อะไรธรรมดาเลยก็ได้นะคะให้มันสามารถปิดได้แค่เนี้ยสำหรับการดองเนาะหรือว่าอันเนี้ยไปล้างน้ำร้อนอีกรอบนึงก็ได้นะคะให้มันฆ่าเชื้อโรคข้างในเนาะใส่ส้มลงไปก่อน กิ้ง ใส่ลงไปเลย ใส่เรียงสวยๆเลยนะน้องส้มไม่มีเม็ดจริงๆอะโดนคนขายแกงว่ามีเม็ดอ๋อพี่โย มันมีเม็ดเว้ย
ไหน
เห็นว่าตรงกลางอะมันเล็กๆอะ
นิดเดียว
แต่ว่าอันเนี้ยเมย์ทำกินเองนะมือเมย์ก็ล้างแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยนี่เมย์ก็ใส่ประมาณนี้นะคะแล้วก็โหลต่อไปเป็นเลมอนนะคะมีคนแบบขี้เกียจแกะเม็ดอะ นี่นะคะก็ได้ทั้งหมด2โหลเรียบร้อยนะคะต่อมานะคะเราก็จะใส่น้ำผึ้งนะคะเป็นของยี่ห้ออะไรเลยก็ได้นะคะเข้าไปในขวดโหลเลยนะคะให้น้องอะท่วมผลไม้ของเราเลยนะ อู้
มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะ
น้องลงเร็วๆได้ปะอุ้ยต้องบีบต้องบีบต้องบีบอุ้ย
อุ้ยบีบได้ อ๋อมันเป็นขวดพลาสติกไง
สวยมาก นี่นะคะมานี้เฮ้ยสีสวยมากเลยตอนนี้คือแบบถ้าเอาไปตั้งอ่ะคนนึกว่าเป็นชามะนาวแล้วเนี่ยปิดฝาลงไปเลยนะครับ นี่เสร็จแล้วนะคะอันแรกต่อมาเป็น น้องส้มนะคะ1 2 3เฮ้ยสนุกอ่ะ เฮ้ยทุกคนตอนนี้คือเลมอนอ่ะเหมือนลอยขึ้นมาใช่ทุกคนน้องเลมอนมันลอยขึ้นมาเว้ยเนี่ยเหมือนเลมอนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลอยได้ใส่เพิ่มเข้าไปนะคะให้มันเต็มเลย
ก้นมันลอย
ประมาณนี้แหละเมย์ว่าเพราะว่ายังไงน้องข้างล่างก็โดนหมักอยู่แล้ว 1,000,000%เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผลไม้ดองน้ำผึ้งของเรานะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปแช่ในตู้เย็นไว้นะคะเพราะว่าน้ำผึ้งอาจจะได้ซึมเข้าเนื้อผลไม้นะคะแล้วก็เนื้อผลไม้อะความเปรี้ยวมันก็จะออกมาด้วยนี่ใส่อย่างนี้ ชะแดง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูกันนะคะว่าน้องอ่ะจะเข้าเนื้อหรือเปล่าจะรสชาติเป็นยังไงนะคะแล้วก็มาดูกันว่าจะสามารถเอาไปทำเมนูอะไรต่อได้บ้างไปพรุ่งนี้กัน ทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ผ่านมา2วันแล้วมาเดี๋ยวมาดูกัน นี่ แล้วก็มีน้องเหลืองอีกตัว นี่คือน้องเหลือง เหมือนจะทำการทดลองอะไรสักอย่างนะตอนนี้ เฮ้ย คือตอนเนี้ยเหมือนน้องอะที่อยู่ข้างบนบนอะจะไม่ค่อยโดนดองนะคะ จริงๆอะควรจะหาขวดที่เล็กกว่านี้ป่ะ มันจะได้แบบแน่นๆอะแต่เนี้ยขวดเราค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ว่าไอชิ้นข้างล่างอะน่าจะกินได้อยู่นะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแกะแล้วนะคะ ตื่นเต้นอะ
กินเป็นไงบ้าง
เฮ้ยกลิ่นเหมือนชามะนาวมากๆอะชามะนาวต้องใช้อันนี้เป็นส่วนผสมชัวร์เขาบอกว่ามันสามารถกินได้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะเอาไปทำเป็นเมนูอื่นต่อยอดก็ได้นะ ซึ่งวันนี้เราก็จะทำทั้ง2-3แบบเลย เอาน้องใส่ในนี้ดีกว่า เพื่อความสวยงาม นี่ เฮ้ยลองอันนี้ไหมนี่สวยไหม ติ๊งติ๊ง มีความจุยซี่ของฮันนี่นะคะเนี่ย อร่อยอะแต่เปลือกมันรู้สึกว่าเปลือกมันเหนียวมากเลยนี่ขนาดเราดองตั้ง2คืนนะ
ไม่อร่อย
ต้องจุ่มฮันนี่ข้างล่างเว้ย ชิมส้มก่อนนะคะว่าส้มรสชาติเป็นยังไง 1 2 3อะจูนี่ครับ ไม่ค่อยขมนะแปลกๆแต่ว่าไม่ว่าตรงเนื้ออร่อยนี่ส้มก็อร่อยนะแต่ว่าจะไม่มีความเปรี้ยวเท่ากับเลมอนเนี้ยอันนี้ก็จะออกหวานๆนะคะแล้วตรงเปลือกอะมันจะมีความขมนิดนึงแต่ว่าไม่มากก็คือแบบเคี้ยวกรุบๆอะทุกคนคะอันนี้นะคะก็สามารถนำมาทำประกอบอาหารอย่างอื่นได้นะอย่างเช่นจะทำเป็นโซดาไหมหรือว่าจะใส่เป็นกาแฟเคยเห็นกาแฟที่ใส่ส้มไหมหรือว่าเลมอนอะไรเงี้ยมันก็มีนะแล้วก็พวกแบบโยเกิร์ตอะไรอย่างงี้ก็ใส่อันเนี้ยเข้าไปนี่วับอุ้ยน้อง
ได้
ใส่น้องลงไป อย่างนี้ป่ะ สวยๆมือเมล้างแล้วนะคะสะอาดอย่างนี้ไหมคือถ้ากินแค่นี้มันก็จะไม่อิ่มใช่ปะเพื่อความ healthy นะคะ ติ๊ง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 ต่อมาค่ะเป็นโซดา โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะทำเป็นส้มแก้วหนึ่งแล้วก็เลมอนแก้วหนึ่งเป็นผสมโซดาเนาะอย่างนี้ใส่นี้ลงไปต้องใส่ honey ลงไปนะคะไม่งั้นจะไม่ได้รสชาติเท่าไหร่เนาะอย่างนี้
อืมเบาหวาน
แล้วก็ใส่ข้างบนลงไปด้วยที่เป็นน้ำเลมอน เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะว่าอันไหนจะรสชาติดีกว่ากันส้มนะคะ <gasps> โอ้ มะนาวเลมอน แต่เลมอนนะคะเดี๋ยวเราจะเพิ่มอีกลูกหนึ่งให้มันสวยๆเป็นข้างบนเนาะแม้ว่าเลมอนต้องแบบดีอะอย่างนี้วางไว้อย่างนี้จิกลงไป โอ้โหไปกินริมทะเลได้เลยนะครับเนี่ยนี่ครับเฮ้ยไม่เคยเห็นกาแฟเปรี้ยวเหรอถ้าส้มมันจะเป็นกาแฟหวาน อ๋อส้มเข้าแก้วนี้ไม่ได้ด้วยครับนี่ลงไปเลยใส่เลมอนถ้าใครชอบหวานนะก็เติมน้ำผึ้งลงไปเยอะๆเลยค่ะจากนั้นนะคะเทกาแฟลงไปค่ะ นี่ครับเฮ้ยได้อยู่ปะ ทุกคนคะอย่างแรกที่เมื่อกี้ทำไปก็คือเป็นโยเกิร์ตใช่ไหมแล้วก็มีกราโนล่าข้างล่างด้วยเห็นไหม นี่ข้างล่างนะคะก็จะเป็นกราโนล่าแล้วก็ top ด้วยเลมอนกับส้มนะคะอย่างละอันนี่ อันนี้อร่อยมากอันนี้เป็นแบบกราโนล่าแต่ว่ายังไม่กินเลมอนเลย อันนี้ดีมากทุกคนไหนลองกินกับกราโนล่านะคะชิมนี้ด้วย อันนี้ให้8 เต็ม 10เลยเพราะอร่อยมากเผื่อไว้2คะแนนเผื่อมันมีอันไหนเด็ดกว่าอันนี้นะคะก็คือชื่อเมนู Orange Honey Soda เฮ้ยอร่อยมากอันเนี้ยรสชาติเหมือนโซดาที่เราไปกินตามคาเฟ่นะแต่ว่าแบบที่ร้านคาเฟ่ขายกันแบบ85 บาทนี่เราทำเองได้ตั้งเป็นพันแก้วเลยนะแบบ100 แก้วเลยเมื่อกี้มีส้มเยอะมากเลยขนมาทั้งสวนเลยเวอร์มากส่วนอันนี้นะคะก็เป็น Honey Lemon Soda อันนี้เป็นอันที่เมย์คิดว่ามันจะอร่อยแต่ไม่รู้จะอร่อยไหมคนก่อน ทำไมอันนี้รสชาติมันเหมือนเมย์ใส่น้ำผึ้งเยอะไปปะข้างล่างอะเดี๋ยวลองกินตรงกลางๆก่อน คือเมื่อกี้เราคิดว่าอันเนี้ยจะต้องอร่อยมากๆใช่ปะแต่พอเราไปกินส้มแล้วอะเหมือนความอร่อยของส้มมันมากกว่าอันเนี้ยมันเลยทำให้พอกินอันเนี้ยแล้วมันค่อนข้างจะ fail นิดนึงอะถ้าสำหรับเมย์คิดว่าส้มอร่อยกว่าทั้งๆที่อันเนี้ยมันควรจะอร่อยกว่าปะมันดูแบบน่ากินกว่าดูดิอันนี้เมย์ให้6เต็ม 10แล้วกันส่วนส้มนะคะเมย์ให้9เต็ม 10เลยค่ะรักส้มรักส้มใครคือส้มวะเนี่ย
ใครคือส้ม
อันต่อมานะคะเป็นอันนี้อันที่เมย์รอคอย Honey Lemon Latte
อ่า
คือ honey ใช่ปะมันหวานจ๋าเลยแบบหวานมากๆส่วนเลมอนมันก็แบบออกไปทางเปรี้ยวเปรี้ยวจ๋าเลยกาแฟมันขมจ๋าแล้วพอมันรวมกันมันแบบฉันต้องรู้สึกอะไรอะ <laughs> มันต้องหวานหรือมันต้องขมหรือมันต้องเปรี้ยวอะมันงงอะมันเป็นรสชาติที่แบบติดอยู่ตรงปลายลิ้นอะแต่เราพูดออกมาไม่ได้ว่ามันคือรสอะไรอะเฮ้ยเมย์ว่าสำหรับกาแฟไม่ผ่านเลยเมย์ให้2เต็ม 10เลยแต่พอมันเป็นกาแฟสิ่งที่เมย์รักเมย์ก็ได้ให้2รู้สึกเสียดายแคลอรี่ที่กินเข้าไปเมย์ว่าอันเนี้ยคือ the best นะคะดีที่สุดส้ม honey แล้วก็โซดาดีมากค่ะรองลงมาก็เป็นกราโนล่านี้ดีมากทุกคนก็ลองไปทำตามกันได้นะคะแต่ตอนนี้กลิ่นตัวเมย์คือกลายเป็นกลิ่น honey lemon แล้วอะนึกว่าฉีดน้ำหอมกลิ่น honey lemon เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบาย